สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นร้อนนะคะ ที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลย แล้วก็อาจจะใกล้ตัวหลาย ๆ คนกว่าที่คิดค่ะ นั่นก็คือเรื่องมาตรการจัดการบัญชีม้านะคะ ที่ทำให้บัญชีธนาคารของประชาชนผู้สุจริตบางส่วนเนี่ยถูกระงับไปด้วย เรามีข้อมูลล่าสุดจากรายงานข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ ที่ได้รวบรวมเสียงสะท้อนของผู้ที่เดือดร้อนโดยตรงเลย พร้อมกับท่าทีล่าสุดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เป้าหมายการคุยกันวันนี้ของเราก็คือ อยากจะมาคลี่คลายสถานการณ์ทำความเข้าใจผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงกับคนธรรมดาธรรมดาที่เขาทำมาหากินสุจริต แล้วก็สำรวจดูว่า เอ๊ะ มันมีความพยายามจะแก้ไขปัญหานี้กันยังไงบ้าง ลองมาสำรวจเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ
ครับ ประเด็นนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ คือมันเป็นการหาจุดสมดุล ระหว่างความจำเป็นเร่งด่วน ที่เราต้องสกัดกั้นเส้นทางอาชญากรรมทางการเงินเนี่ย กับอีกด้านคือ การต้องปกป้องสิทธิ์ แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ ที่อาจจะกลายเป็นเรียกว่าเหยื่อข้างเคียงจากมาตรการพวกนี้ได้ครับ
เหยื่อข้างเคียง
ครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นความท้าทายเชิงระบบที่สำคัญมากเลยครับ
ค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมของปัญหาก่อนนะคะ คือมีประชาชนจำนวนไม่น้อยเลยที่เขาประกอบอาชีพสุจริต แต่ว่าจู่ๆบัญชีธนาคารที่ใช้ทำมาหากิน หรือบางทีเป็นบัญชีเงินออมเนี่ย กลับถูกระงับการทำธุรกรรมไปซะงั้น
ครับผม
สาเหตุหลักๆ เลยก็คือ อาจจะมีการรับโอนเงินเข้ามา หรือบัญชีนั้นเป็นทางผ่านของเงินที่ต้นทางหรือปลายทางเนี่ย ดันไปเชื่อมโยงกับขบวนการบัญชีม้า
อืม
โดยที่เจ้าของบัญชีส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
ครับ
ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนี่มันรุนแรงนะคะ ถึงขั้นที่มีการรวมตัวกันของผู้เสียหายเลยนำโดยคุณแทนคุณจิตอิสระ แล้วก็คุณต้นอ้อเป็นหนึ่ง เดินทางไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
เพื่อขอให้มีการทบทวนมาตรการเหล่านี้ แล้วก็เน้นย้ำถึงความจำเป็นที่จะต้องแยกแยะ บัญชีของคนที่เขาทำมาหากินสุจริตจริงๆ ออกจากบัญชีม้าที่ตั้งใจใช้ทำผิดกฎหมายเนี่ยค่ะ
ครับ การแยกแยะนี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพผลกระทบชัดขึ้นนะคะ ลองมาฟังเรื่องราวของผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงท่านแรกกันค่ะ เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยอายุ 40 ปีเล่าว่าเมื่อประมาณ 7 เดือนก่อน มีลูกค้าโอนเงินค่าทำผมเข้ามา 1,200 บาท
ครับ ก็ปกติทั่วไป
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องปกติเลย แต่หลังจากนั้นไม่นาน บัญชีธนาคารที่มีเงินเก็บอยู่แสนกว่าบาทเนี่ย กลับถูกระงับไปทั้งหมดเลย
โอ้โห แสนกว่าบาท
ค่ะ มารู้ตัวชัดๆ ก็ตอนที่ต้องการจะใช้เงินก้อนนี้จ่ายค่าเทอมให้ลูก แต่ทำอะไรไม่ได้เลย กดเงินไม่ได้โอนไม่ได้
อืม แล้วเงินแสนกว่านี้คือ
คือเงินจำนวนแสนกว่าบาทเนี่ยสำหรับบางคนอาจจะมองว่าไม่เยอะนะคะ แต่สำหรับเจ้าของร้านท่านนี้แล้วเนี่ยนี่คือเงินหมุนเวียนทั้งหมดของครอบครัวเลย
ครับเงินทั้งชีวิตเลยนะนั่น
เป็นทั้งเงินทุนสำรอง เป็นเงินที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันทำให้ต้องลำบากถึงขั้นต้องนำทองที่เก็บสะสมไว้ออกไปขายค่ะ
โหหนักเลยนะครับนั่น
เพื่อจะเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวไปก่อน เธอก็ยืนยันนะคะว่าพยายามติดต่อธนาคารทำตามขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่แนะนำทุกอย่างแล้ว เพื่อจะขอปลดล็อกบัญชี
ครับ
แต่ระยะเวลามันล่วงเลยมาหลายเดือนแล้วค่ะ บัญชีก็ยังคงถูกระงับอยู่เหมือนเดิม
หลายเดือนเลยเหรอครับ
ค่ะ ทั้งที่เธอก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง ว่าไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ กับขบวนการบัญชีม้าเลยแม้แต่น้อย
กรณีนี้มันสะท้อนปัญหาสำคัญที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมาตรการเหมือนกันนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่าความฝืดเคืองเชิงระบบในกระบวนการตรวจสอบและปลดล็อก
ความฝืดเคืองเชิงระบบ
ครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยตามที่หน่วยงานกำกับดูแลเขาชี้แจงมา มาตรการนี้คือการระงับชั่วคราว
อ๋อ ระงับธุรกรรม ไม่ใช่อายัด
ใช่ครับ ไม่ใช่การอายัดทั้งบัญชีแบบถาวร แล้วเป้าหมายจริง ๆ คือระงับเฉพาะยอดเงินที่อยู่ในเส้นทางต้องสงสัย หรือที่เรียกว่าระงับเส้นเงิน ไม่ใช่ระงับเงินทั้งหมดในบัญชีของคนที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรง
ค่ะ
แต่ปัญหาคือในทางปฏิบัติไอ้การระบุแล้วก็ปลดล็อกให้กับผู้บริสุทธิ์ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมันกลับมีความล่าช้าอย่างมาก
อืม
อาจจะด้วยปริมาณงานหรือขั้นตอนที่มันอาจจะยังซับซ้อนอยู่ ซึ่งความล่าช้านี้เองครับ ที่สร้างความเสียหายรุนแรง
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
มันเผยให้เห็นช่องว่างระหว่างความเร็วของการใช้ระบบอัตโนมัติในการตรวจจับ หรือ flag บัญชีต้องสงสัยเนี่ยกับขีดความสามารถหรือทรัพยากรในการตรวจสอบยืนยันโดยมนุษย์ เพื่อปลดล็อกให้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ความล่าช้านี้มันส่งผลกระทบอย่างไม่เป็นธรรมเลย โดยเฉพาะกับคนตัวเล็กตัวน้อยหรือผู้ประกอบการรายย่อยที่ต้องพึ่งพาเงินหมุนเวียนในชีวิตประจำวันครับ
ฟังแล้วน่าเห็นใจจริง ๆ นะคะ แค่ความผิดพลาดหรือความล่าช้าของระบบเนี่ย กลับส่งผลกระทบต่อชีวิตคนคนหนึ่งได้มากมายขนาดนี้ แล้วดูเหมือนว่ารูปแบบการเข้าไปพัวพันกับเส้นทางเงินพวกนี้ ก็มีความซับซ้อนต่างกันไปด้วยนะคะ อย่างเคสถัดไปนี่เป็นเรื่องของไรเดอร์อายุ 44 ปี อันนี้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะมันมีเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจเข้ามาเกี่ยวด้วยค่ะ
อ๋อความไว้ใจนี่เอง
ใช่ค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าไรเดอร์ท่านนี้มีเพื่อนสนิทที่คบหากันมานานถึง 20 ปีเลย
โอ้โห 20 ปี นานมาก
นานมากค่ะ เพื่อนคนนี้เขาเปิดร้านขายจิวเวลรี่ แล้วก็ได้ว่าจ้างให้ไรเดอร์ท่านนี้ไปส่งของให้ลูกค้าตามปกติ แต่มีบางครั้งที่เพื่อนขอให้ลูกค้าของร้าน โอนเงินค่าสินค้าซึ่งเป็นยอดเงินหลักแสนบาทเข้ามาที่บัญชีของไรเดอร์โดยตรงเลย
หลักแสนโอนเข้าบัญชีไรเดอร์
ใช่ค่ะ อ้างว่าตนเองไม่สะดวกในการไปกดเงินสดออกมาใช้
อืม
ด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วก็ไว้ใจกันมานาน ไรเดอร์ก็เลยยอมช่วยเหลือโดยไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ ก็รับโอนเงินให้หลายครั้ง แล้วก็กดเงินสดทั้งหมดส่งให้เพื่อนไป โดยไม่ได้มีค่าตอบแทนพิเศษอะไรนอกเหนือจากค่าจ้าง วิ่งส่งของตามปกติ
ครับ ก็คือช่วยเพื่อนล้วน
ช่วยเพื่อนล้วนๆเลยค่ะ แต่เรื่องมาเกิดเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 4-5 เดือน บัญชีธนาคารของไรเดอร์ก็ถูกระงับการใช้งาน
ๆ อ้าว ซะงั้น
ค่ะ ตำรวจแจ้งว่าตรวจพบเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกับการกระทำผิดกฎหมายบางอย่าง ตอนนี้ผ่านมา 7 เดือนแล้วนะคะ เงินในบัญชีก็ยังคงถูกระงับอยู่ ไม่สามารถนำออกมาใช้ได้เลย
7 เดือนแล้วเหรอครับ
ค่ะ แถมยังต้องแบกรับภาระในการเดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจตามสถานีต่างๆ ในหลายท้องที่เลย ที่มีผู้เสียหายจากคดีนั้นๆ เขาเข้าแจ้งความไว้
โอ้โห อันนี้หนักเลย ทั้งเงินใช้ไม่ได้ ทั้งต้องไปให้ปากคำอีก
ใช่ค่ะ เดือดร้อนซ้ำซ้อนเลย
เคสนี้ยิ่งตอกย้ำความซับซ้อนของสิ่งที่เจ้าหน้าที่เรียกว่า การต่อเส้นเงินนะครับ หรือการติดตามเส้นทางการเงินที่ถูกฉ้อโกงไป
ค่ะ การต่อเส้นเงิน
ครับ คือพวกมิจฉาชีพเนี่ย มักจะสร้างเส้นทางให้มันวกวน ซับซ้อนหลายท่อที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย เพื่อให้ยากต่อการติดตาม
ให้ตามไม่เจอ
ใช่ครับ แล้วหนึ่งในวิธีที่ใช้บ่อยมากๆก็คือ การหลอกใช้บัญชีของคนอื่นนี่แหละ ไม่ว่าจะอาศัยความสัมพันธ์ส่วนตัว ความน่าเชื่อถือ หรือแม้กระทั่งหลอกลวงด้วยข้อมูลเท็จก็ตาม
ค่ะ
สิ่งที่น่ากังวลคือมันทำให้เห็นว่า คนธรรมดาธรรมดาที่สุจริตเนี่ยสามารถถูกดึงเข้าไปอยู่ในวงจรนี้ได้ง่าย อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
แค่เพราะไว้ใจเพื่อน
ใช่ครับ เพียงเพราะความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ โดยไม่ทันระวังเนี่ย การแยกแยะผู้บริสุทธิ์ออกจากผู้สมรู้ร่วมคิด หรือบัญชีม้าตัวจริง จึงกลายเป็นงานที่ท้าทายมาก แล้วก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบอย่างละเอียด ซึ่งก็ย้อนกลับไปที่ปัญหาความล่าช้าและผลกระทบที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้อีกครับ
ฟังดูแล้วการแกะรอยเส้นเงินเนี่ยมันเหมือนเป็นตาข่ายที่กว้างมากเลยนะคะ
ครับผมกว้างจริง ๆ
แล้วพอมีคนบริสุทธิ์ติดเข้าไปเนี่ย กว่าจะแกะออกมาได้ก็ใช้เวลานานมาก แล้วผลกระทบมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่คนที่โดนระงับบัญชีไปแล้วจริง ๆ นะคะ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปที่ต้องรับโอนเงินจากลูกค้าอยู่ทุกวัน ตอนนี้ก็เกิดความรู้สึกหวาดระแวงไปตามๆกันเลยค่ะ
อืม เข้าใจได้เลยครับ
อย่างเช่นเจ้าของร้านจิ้มจุ่มชื่อดังในจังหวัดศรีสะเกษแซบอิหลีจิ้มจุ่มเมืองศรีนะคะ
อ๋อ ร้านดังเลยนะครับ
รู้ได้เลยว่าเงินที่โอนเข้ามาเนี่ยมาจากบัญชีปกติ หรือบัญชีที่อาจจะพัวพันกับสิ่งผิดกฎหมาย
ครับ มันตรวจสอบไม่ได้นะเวลานั้น
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่เวลาที่เขาต้องสั่งซื้อของออนไลน์ โอนเงินไปให้ร้านค้าอื่น ก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่า บัญชีปลายทางนั้นปลอดภัยหรือไม่
อืม ความกังวลมันรอบด้านจริง
ค่ะ แต่ถึงจะกลัวนะคะ เขาก็บอกว่ายังจำเป็นต้องรับการสแกนจ่ายผ่าน QR code หรือรับโอนเงินอยู่
ๆ ครับ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ก็ใช้แบบนี้กันหมดแล้ว
ใช่ค่ะ พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปแล้ว คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยพกเงินสด เขาก็มองว่าปัญหานี้เป็นเรื่องที่ภาครัฐต้องหาทางแก้ไข
ครับ
ไม่ควรจะผลักภาระความเสี่ยงทั้งหมด มาให้ประชาชนหรือผู้ประกอบการรายย่อยต้องมาระวังกันเอง ซึ่งมันเป็นไปได้ยากในทางปฏิบัติค่ะ
จริงครับ มันยากมากจริง ๆ ที่จะให้ร้านค้าตรวจสอบลูกค้าทุกคน
ก็แสดงความกังวลอย่างหนักเลย ถึงขั้นตัดสินใจถอนเงินออกจากบัญชีธนาคารของตัวเองเกือบหมดเลยค่ะ เหลือไว้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ถอนเงินออกเกือบหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะกลัวว่าบัญชีจะถูกระงับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทั้งๆที่เงินก้อนนั้นคือเงินทุนหมุนเวียนที่ต้องใช้จ่ายในร้านทุกวัน
โอ้โห อันนี้กระทบสภาพคล่องร้านโดยตรงเลยนะ
ใช่ค่ะ กระทบมากๆเลย แล้วก็มีกรณีที่หนักกว่านั้นอีกค่ะ คือร้านค้าส่งแห่งหนึ่งในศรีสะเกษตัดสินใจปิดกิจการชั่วคราวไปเลย
ปิดร้านเลยเหรอครับ
ค่ะ เพื่อรอดูสถานการณ์และความชัดเจนของมาตรการต่างๆ ให้แน่นอนก่อน เพราะไม่อยากเสี่ยงให้ธุรกิจของตัวเองต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการเงินที่ผิดกฎหมายโดยไม่ได้ตั้งใจ
โห
แล้วก็กำลังพิจารณาอย่างจริงจังว่าจะหยุดรับการชำระเงินด้วยวิธีสแกนจ่ายไปก่อนสักพักหนึ่งด้วยค่ะ
ความกังวลและความเคลื่อนไหวเหล่านี้ผมว่ามันน่าสนใจมากนะครับ มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่าแค่ความเดือดร้อนส่วนบุคคลแล้วล่ะ
ค่ะ มันดูเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ
ครับ แต่มันคือการสั่นคลอนความไว้วางใจหรือ trust ที่มีต่อระบบการชำระเงินดิจิตอลเลยนะ ซึ่งไอ้ระบบนี้มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของเศรษฐกิจยุคใหม่ไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ
หากผู้ประกอบการรู้สึกไม่ปลอดภัยในการรับโอนเงิน ซึ่งเป็นวิธีการชำระเงินหลักในปัจจุบันเนี่ย มันอาจส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยนะ ต่อพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภค แล้วก็ทำให้ความคล่องตัวทางเศรษฐกิจโดยรวมลดลงได้ครับ
กระทบเศรษฐกิจในภาพรวมได้เลย
ใช่ครับ มันชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนเลย ที่ภาครัฐและหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ย ไม่ใช่แค่ต้องเร่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของผู้ที่ได้รับผลกระทบ แต่ต้องสร้างความชัดเจนในแนวปฏิบัติ แล้วก็สื่อสารเพื่อเรียกคืนความมั่นใจ ให้กับทั้งประชาชนและผู้ประกอบการในวงกว้างด้วย
ค่ะ การสื่อสารสำคัญมาก
สำคัญมากครับ ไม่อย่างนั้นผลกระทบทางเศรษฐกิจอาจจะรุนแรงกว่าที่เราคาดการไว้ก็ได้ครับ
ผลกระทบมันลามไปถึงความเชื่อมั่นในระบบเลยทีเดียวนะคะ แล้วในมุมของกฎหมายล่ะคะ มีการตั้งคำถามถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ประเด็นกฎหมายก็น่าสนใจ
มีค่ะ ทนายความท่านหนึ่งคือทนายพัฒน์นะคะ ได้โพสต์ข้อสังเกตที่น่าสนใจผ่าน Facebook ส่วนตัว ตั้งคำถามถึงประเด็นความรับผิดชอบค่ะ ว่าถ้าหากเกิดกรณีที่การระงับบัญชีนั้น เกิดจากความผิดพลาด หรือการดำเนินการที่ไม่รอบคอบ จนทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องเดือดร้อนเสียหายเนี่ย ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้น
คำถามสำคัญเลยครับ
ใช่ค่ะ จะชดเชยอย่างไรแล้วก็เมื่อไหร่
ครับ
ท่านยังชี้ให้เห็นด้วยนะคะว่า การที่กระบวนการปลดล็อกบัญชีมันล่าช้าเกินสมควร โดยที่เจ้าของบัญชีไม่ได้มีความผิด หรือมีเหตุผลอันควรอื่นใดมารองรับเนี่ย อาจเข้าข่ายเป็นการกระทำละเมิดตามกฎหมายได้
อ๋อ เข้าข่ายละเมิด
ใช่ค่ะ ซึ่งในกรณีนี้ทั้งสถาบันการเงินคือธนาคารเอง แล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้อง อาจจะต้องมีส่วนร่วมในการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหายด้วยค่ะ
ประเด็นเรื่องความรับผิดทางกฎหมายและการเยียวยานี่สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องการชดเชยความเสียหายเป็นตัวเงินนะ
ค่ะ
แต่มันคือการสร้างหลักประกันว่าการใช้อำนาจของรัฐเนี่ยแม้จะมีเจตนาที่ดีในการปราบปรามอาชญากรรม แต่ก็ต้องมีขอบเขต มีความระมัดระวัง และก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างรอบด้านด้วย
อืม
ต้องมีกลไกที่ชัดเจนในการตรวจสอบ ถ่วงดุล และก็เยียวยาความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้อำนาจนั้นๆ เพื่อรักษาความยุติธรรม และก็ความน่าเชื่อถือของกระบวนการทั้งหมดไว้ด้วยครับ
เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูต่อไปเลยนะคะ ว่าจะมีแนวทางเรื่องความรับผิดชอบนี้ออกมายังไงบ้าง ทีนี้ลองมาฟังเสียงจากหน่วยงานกำกับดูแลโดยตรงกันบ้างดีกว่าค่ะ คือธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติ ซึ่งเป็นผู้ดูแลระบบการชำระเงินโดยรวมนะคะ
ครับ มาฟังฝั่งแบงก์ชาติบ้าง
ค่ะ ทางคุณดารณีแซ่จู ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับระบบการชำระเงินและคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ได้ออกมาชี้แจงถึงสถานการณ์แล้วก็แนวทางแก้ไขแล้วค่ะ
ครับผม
คุณดารณียอมรับนะคะ แล้วก็กล่าวว่าทางแบงก์ชาติตระหนักดีถึงผลกระทบ แล้วก็ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับประชาชนผู้สุจริต และไม่ได้นิ่งนอนใจกำลังมีการหารืออย่างใกล้ชิดกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลย ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติสตช สำนักงานปปง แล้วก็สมาคมธนาคารไทย
ครับ ทุกภาคส่วนเลย
เพื่อเร่งหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยยืนยันว่าจะพยายามอย่างเต็มที่ที่สุด ที่จะไม่ให้มาตรการนี้กระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีข่าวดีอยู่บ้างค่ะ คือมีการปรับปรุงที่สำคัญอย่างหนึ่ง ที่ทางแบงก์ชาติกำลังเร่งผลักดันให้เกิดขึ้นจริง คือการปรับปรุงกระบวนการปลดการระงับธุรกรรม หรือการปลดล็อกบัญชีเนี่ยให้มีความรวดเร็วขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ
โอ้ อันนี้สำคัญมากเลยครับ รวดเร็วขึ้นนี่คือแค่ไหนครับ
ตั้งเป้าหมายไว้นะคะว่ากระบวนการนี้ควรจะแล้วเสร็จเร็วที่สุดภายใน 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ และอย่างช้าที่สุดก็ไม่ควรเกิน 1 วันทำการ
โอ้โห เร็วขึ้นเยอะมากนะครับ จากเดิมที่บางเคสเป็นเดือนๆ
ใช่ค่ะ ถือว่าเร็วขึ้นมากจากเดิมที่ในทางปฏิบัติอาจใช้เวลานาน 3-7 วัน หรือในบางกรณีอาจจะยาวนานหลายเดือนอย่างที่เราได้ยินจากเคสตัวอย่างมานะคะ
การปรับปรุงเรื่องระยะเวลาปลดล็อกนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญเลยนะครับ ในการบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า และทางแบงก์ชาติก็ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมที่น่าสนใจด้วย เพื่ออธิบายถึงความท้าทายในทางปฏิบัตินะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
เขาเปิดเผยว่าแค่ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย ระบบสามารถตรวจพบและระบุบัญชีที่เข้าข่ายต้องสงสัยว่าอาจเป็นบัญชีม้า เฉลี่ยแล้วสูงถึงสัปดาห์ละประมาณ 10,000 บัญชีครับ
สัปดาห์ละหมื่นบัญชี เยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นขนาดของปัญหาบัญชีม้าที่ยังคงระบาดอยู่ในระบบการเงินของเราเลย และในขณะเดียวกัน ก็แสดงให้เห็นถึงภาระงานมหาศาลในการตรวจสอบยืนยันบัญชีเหล่านี้
ค่ะ แค่เห็นตัวเลขก็เหนื่อยแทนแล้วค่ะ
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ มีข้อมูลว่าพบพฤติกรรมของกลุ่มบัญชีม้าเอง ที่พยายามโทรศัพท์เข้าไปที่ call center ของหลาย ๆ ธนาคารพร้อม ๆ กัน
เอ้า พวกบัญชีม้าโทรมาเองเลยเหรอคะ
ครับ โทรมาเพื่อแจ้งขอปลดล็อกบัญชีของตนเอง ซึ่งแน่นอนว่าทางธนาคารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เขามีข้อมูลของบัญชีเหล่านี้อยู่แล้ว ก็เลยไม่สามารถดำเนินการปลดล็อกให้ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ
มีตัวอย่างที่แบงก์ชาติยกมาคือ จากการสุ่มตรวจสอบข้อมูลการโทรเข้ามาขอปลดล็อกบัญชี 100 สายเนี่ย พบว่ามีเพียงประมาณ 11 รายเท่านั้นที่ผ่านการตรวจสอบเบื้องต้น และได้รับการพิจารณาปลดล็อกให้
11 รายจาก 100 ราย
ครับ ซึ่งคาดว่า 11%นี้น่าจะเป็นกลุ่มประชาชนผู้บริสุทธิ์จริง ๆ ที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ตัวเลขนี้ยิ่งตอกย้ำความท้าทายในการคัดกรองระหว่างมิจฉาชีพตัวจริง กับผู้บริสุทธิ์ที่ปะปนอยู่ ท่ามกลางปริมาณข้อมูลมหาศาลแล้วก็แรงกดดันด้านเวลาครับ
อืงานคัดกรองนี่ไม่ง่ายเลยนะคะ
ไม่เลยครับ อย่างที่คุณดารณีได้สรุปหลักการสำคัญไว้คือ เป้าหมายหลักยังคงเป็นการกักเงินที่ได้มาจากการหลอกลวงให้ได้มากที่สุด เพื่อพยายามคืนให้กับผู้เสียหาย และจับให้ถูกตัวคือมุ่งเน้นไปที่การจับกุมผู้กระทำผิดตัวจริงในขบวนการ
ค่ะ กักเงิน จับถูกตัว
ครับ แต่ก็ยอมรับในทางปฏิบัติว่า มาตรการที่เข้มข้นเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อผู้สุจริตได้จริง ดังนั้นสิ่งที่ต้องเร่งทำคู่ขนานกันไป คือการพัฒนากระบวนการปลดล็อก หรือช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ ให้มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว และแม่นยำมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
ฟังทั้งหมดแล้วจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่า สถานการณ์นี้เปรียบเสมือนดาบสองคมจริง
ครับผมชัดเจนมาก
ๆ ด้านหนึ่งคือความจำเป็นที่เราต้องสนับสนุนมาตรการที่เข้มแข็งเพื่อต่อสู้กับขบวนการบัญชีม้า ซึ่งสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนจำนวนมหาศาลเลย
ครับ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้
แต่อีกด้านหนึ่งคมดาบนั้นก็อาจจะบาดโดนประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ เลยทำให้ชีวิตของพวกเขาต้องหยุดชะงัก หรือตกอยู่ในความยากลำบากอย่างแสนสาหัสเลยค่ะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ก็ยังนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทย ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลหลัก ได้รับทราบถึงปัญหาและความเดือดร้อนอย่างจริงจังแล้ว แล้วก็กำลังเร่งดำเนินการปรับปรุงกระบวนการทำงาน ร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ โดยมีเป้าหมายว่าจะเริ่มเห็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากขึ้น ภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้
ครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
เราคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะว่า การปรับปรุงนี้จะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็รวดเร็วตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ได้จริงหรือไม่
ใช่ครับ การเร่งรัดกระบวนการปลดล็อกให้รวดเร็วขึ้นเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องและจำเป็นอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อลดทอนผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะจุดประกายคำถามที่ใหญ่กว่านั้น ให้เราขบคิดกันต่อไปในระยะยาวได้นะครับ
คำถามที่ใหญ่กว่า เช่นอะไรคะ
เอาละนอกเหนือจากการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ คือการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ หรือปรับปรุงกระบวนการปลดล็อกแล้วเนี่ย เราจะมีแนวทางในการป้องกันปัญหาในเชิงระบบที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อย่างไรบ้างครับ
อ๋อ การป้องกันตั้งแต่ต้นทาง
ครับ เราจะสามารถออกแบบระบบ หรือสร้างกลไกอะไรเพิ่มเติมเพื่อลดโอกาสที่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ จะถูกดึงเข้าไปอยู่ในวงจรของเส้นทางการเงินที่ผิดกฎหมายเหล่านี้ได้ตั้งแต่ต้นทาง หรือเราจะสร้างสมดุลที่เหมาะสม ระหว่างการยกระดับความปลอดภัยในการทำธุรกรรมดิจิทัล กับการรักษาความสะดวก ความคล่องตัวแล้วก็ความไว้วางใจ ของทั้งประชาชนและภาคธุรกิจ ในการใช้บริการทางการเงินในระยะยาวได้อย่างไร
อืเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากเลยค่ะ
ครับ เนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมเราต้องช่วยกันหาข้อมูล แลกเปลี่ยนความเห็นแล้วก็หาคำตอบร่วมกันต่อไปในอนาคตครับ
สรุปข้อมูลข่าวโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ